HR-V นะครับ คันนี้เป็นตัว Minor Change นะครับ ต้องบอกคันนี้สภาพใหม่เลยนะเลขไมล์แค่ 80,000 เท่านั้นเองนะ ผ่อนแค่ 8,000 นะ สภาพใหม่มากๆนะครับ ตัวนี้ลดไปกว่า 50%นะ รถใหม่ 1,080,000นะครับ ตัวนี้ราคากับปี 2019 ลดแค่ไม่กี่ปีเองนะ ต้องบอกราคาคุ้มค่ามากๆลดไปกว่าครึ่งๆแล้วเรียบร้อย ตัวนี้ได้แม็กขอบ 17 นะครับ ลาย two-tone อันนี้นะ สวยเลยนะ อันนี้ดูรอบๆนะ อันนี้ก็เรียกว่าสวยใหม่พร้อมใช้เลยนะครับ เป็นไฟ LED tube นะครับ อันนี้ตัว Minor Change แล้วมีนะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์หลัง ตัวนี้มีกล้องด้านข้างด้วยนะ มี Honda Lane Watch แล้วเรียบร้อยนะครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายก็จะขึ้นให้เห็นนะครับ เดี๋ยวดูด้านในกันเพิ่มเติมนะ นี่เราให้ดูรอบๆสภาพใหม่สวยพร้อมใช้แบบนี้เลยนะครับ นี่เราทำการสปาภายนอกให้เรียบร้อย สภาพข้างในก็ใหม่แบบนี้เลยนะ พร้อมใช้เลยนะครับเบรกมือไฟฟ้า Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ Cruise Control ล็อกความเร็วพวงมาลัยฟังก์ชันนะครับ นี่ไอตัวนี่กล้องเปลี่ยนเลนนะ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายก็จะขึ้น นะครับ ก็เรียกว่าเป็นระบบความปลอดภัยเพิ่มเติมของตัว Minor Change ที่มีนะ ถ้าเป็นปี 14 ถึง 18 ยังไม่มีนะ อันนี้ก็ มีตั้งแต่โฉมปี 18 ขึ้นไปนะครับ คันนี้ปี 2019 ตัวนี้เจนก็ยังดู ใหม่ๆอยู่เลย สภาพใหม่ๆเลย พร้อมใช้ รถยกสูงขับง่ายนะ วิสัยทัศน์ดี ตัวนี้ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ราคาดีด้วย ถูกมากๆแล้ว นี่ ผมสูง 170 มา headroom ก็ยังเหลืออยู่ ได้ถึงประมาณ 175 นะ ก็เรียกว่าได้ประมาณนี้ แล้วก็เบาะหลังพับได้นะครับ นี่พับ 40 60 ได้เลย สภาพใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ห้องโดยสาร เนี่ยพอพับลงไปแล้วเก็บของได้เยอะมากเลยนะ อเนกประสงค์เลยนะตัวนี้ กว้างโปร่งจริงๆอยากให้มาดูตัวจริง นี่ body สวยเดิมแบบนี้นะครับ clean เราให้ดูได้หมดเลยทุกจุดนะ ทั้งนี่ฝาเดิมอย่างนี้เลยนะ ทางเมสปอตนี่ก็เดิมนะครับ มั่นใจได้เลย ซิลิโคน sealer อย่างนี้สวยเดิมนะ มั่นใจได้เลยนะครับ อุปกรณ์ยางอะไหล่มีครบปกติ สวยน่าใช้นะครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันเพิ่มเติมนะครับ นี่ฝาเดิมติ๊กเกอร์เดิมครบเลยนะสวยเดิม body เดิมนะครับ มีห้องเครื่องเรา cleaning ให้ครบหมดแล้วนะสวยๆใสๆอย่างนี้เลย พร้อมใช้แน่นอนนะครับ อ๋อคันนี้ ราคาหายหั่นครึ่งจาก1.8 ล้าน เหลือ 539,000 บาทนะครับแต่ได้เต็มผ่อนแค่ 8,000 เท่านั้นเองนะคันนี้เลขไมล์ 80,000 วิ่งน้อยมากๆสภาพใหม่แบบนี้เลยนะ ตัวนี้เนี่ยถ้าไม่ชอบตัว EL ตัว ไมเนอร์เชน เรามีตัว RS อีกคันด้วยนะครับก็ผ่อนเพิ่มอีกหน่อยผ่อนประมาณ 9,000 หรือว่าอยากได้ถูกกว่านี้ตัวโฉมก่อนอันนี้ผ่อน 7,000 แล้วก็มีนะเรียกว่าอยากได้ราคาไหนเรามีให้ครบเลยเรนจ์กว้างนะครับตัวนี้ตั้งแต่ผ่อน 6,000 เราก็มีอ่ะเดี๋ยวดู ต่อนะครับ อ่ะอันนี้เช็คโครงสร้างหลักนะครับวันนี้รถสวยบอดี้เดิม นี่ดึงยางถอดประกอบเราเปิดให้ดูทุกคันได้แบบนี้นะเราให้เปิดให้ดูได้ทุกซอกทุกมุมนะครับแล้วเราผ่านการตรวจสอบจากโดยช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ตัวเลขไมล์เนี่ยเราเช็คกับศูนย์ต้นทางก่อนซื้อเข้าทุกคันนะครับคุณพี่มั่นใจได้เลยว่าได้รถสวยเลขไมล์แท้นะ มาดูนะครับ นี่สวยเดิมแบบนี้เลย สวยเดิมจริงพร้อมใช้ บอดี้เดิมยางถอดประกอบได้นะครับไม่มีปัญหาอะไร นี้โอเค อ่ะนี่ครับบอดี้สวยเดิมแบบนี้นะ เป็นสปอร์ตเดิมๆแบบนี้เลยพร้อมใช้ แล้วเราผ่านการตรวจกว่า 300 จุดแล้วเรียบร้อยนะครับเรามีใบตรวจรถให้ดูทุกคันนะครับคุณพี่ เกรดการตรวจรถเราได้เกรดสูงสุดนะได้เกรด5ดาวมั่นใจได้เลยนะครับ อ่ะสำหรับ HR-V เรารับซื้อรับขายรับเทรดหมดเลยนะครับตั้งแต่รุ่นเก่ายันรุ่นใหม่หรือจะเป็น CRV อะไรใดๆเรารับซื้อหมดเลยนะครับผมสนใจคันไหนติดต่อมาได้เลยนะครับเดี๋ยวดูแลให้